ອ່າ ສະບາຍດີເນາະ ຄືຊິມາແນະນຳວິທີການຕິດຕັ້ງ AnyDesk ໂປຣແກຣມ AnyDesk ເບື້ອງຕົ້ນເນາະ ແມ່ນໃຫ້ເຂົ້າໄປດາວໂຫຼດໃນນີ້ເລີຍ ອືມ ອ່າ ໂອເຄ เปิดตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ອ່າ ແລ້ວ ຂຽนใส่ว่า Google เพื่อ search ຂຽน AnyDesk AnyDesk ดาวน์โหลดนี่ กดเข้าเลยเนาะ ตัวนี้นะถึงสุด หลังจากนั้นนี่ให้เลือกเป็น Windows เนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนี่ รอถ้ามัน โอเคเนาะ นี่มันคือที่ดาวน์โหลดแล้วเนาะ หลังจากรอถ้ามันดาวน์โหลดสำเร็จแล้วก็กดติดตั้งเลย โอเค หลังจากนั้นก็คือเปิดไฟล์เลยเนาะ เพื่อติดตั้ง โอเค ตัวนี้ถือว่าสำเร็จเนาะ หลังจากนั้นแม่นนี่เนาะ อ่า ตัวที่อยู่ตัวนี้เนาะ เราจะรีโมทมาตัวที่อยู่ตัวนี้ มีแต่ว่าเบิ่งตามนี้ ส่งตัวนี้ให้